สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จะเริ่มในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ โดยตลาดนะคะ ยังคงคาดหวังว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ค่ะ ก็สอดคล้องกับ consensus ของเราก่อนหน้านะคะ ที่เชื่อว่าดอกเบี้ยพีคไปแล้ว ตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาตามบริบทของเงินเฟ้อแล้วก็เศรษฐกิจที่เห็นการชะลอตัวลงค่ะประกอบกับการคงอัตราดอกเบี้ยถึง สาม ครั้งในครั้งนี้นะคะ ก็จะถือเป็นการสิ้นสุดของดอกเบี้ยขาขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ การประชุมครั้งนี้ค่ะ ความเห็นของเจอโรม โพเวลนะคะ จึงถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ กับนักลงทุน แล้วก็เป็นที่จับตาเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับถ้อยแถลงในคืนนี้ค่ะ โดยนักวิเคราะห์ค่ะ เริ่มมองว่าความคาดหวังของตลาดค่ะมากเกินไปสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ค่ะ ตลาดเชื่อว่าดอกเบี้ยจะลดลงมากกว่า หนึ่งร้อย basis point ในปีหน้าเริ่มในเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยแนวโน้มค่ะ มีโอกาสก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่า สาม ครั้ง และเศรษฐกิจจะเป็น soft landing ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การประชุมในวันนี้ค่ะ เชื่อว่าเฟดจะส่งสัญญาณเชิง hawkish ที่มากขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับความคาดหวังของตลาดหลังจากที่ตัวเลขรายงานในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ออกมาแข็งแกร่งนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ถ้อยแถลงของโพเวลชี้ว่ายังคงสัญญาณสำหรับการคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปหรือ higher for longer นะคะ เพื่อรอให้เงินเฟ้อกดลงมามากกว่านี้ หลังจากที่ตัวเลข ซี พี ไอ ที่เมื่อคืนนี้ก็ออกมาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคาดการณ์ ถ้าเทียบรายเดือนในขณะเดียวกันรายปีก็ in line กับที่ตลาดประเมินไว้ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Core ซี พี ไอ ค่ะ ก็ in line กับที่ตลาดประเมินไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่ายังคงมีความหนืดและก็มากกว่าเป้าหมายของเฟดค่ะ การชะลอตัวของเงินเฟ้อค่ะ อาจจะยังไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้โพเวลนะคะ ชี้ว่าอาจจะเกิดการผ่อนคลายนโยบายการเงิน ขึ้นนะคะ หรือว่าลดดอกเบี้ยนะคะ โดยเฉพาะตลาดแรงงานที่ถือว่ายังคงแข็งแกร่งนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้โพเวลมีโอกาสที่จะส่งสัญญาณเชิง hawkish ได้ในคืนนี้ค่ะ และอีก key highlight นะคะ ที่สำคัญค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็คือ dot plot นั่นเองนะคะ ซึ่งตามที่แจ้งไปเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เราเชื่อว่าเฟดค่ะจะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จะบ่งชี้ถึงการชะลอตัวลงของเงินเฟ้อและก็เศรษฐกิจ แต่ก็ยังสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ ดังนั้นค่ะ การคงอัตราดอกเบี้ยณระดับนี้หรือ higher for longer เพื่อรอให้เงินเฟ้อชะลอตัวลงมากว่านี้ โดย dot plot ค่ะ อาจจะยังคงที่ระดับ สอง ครั้งอยู่นะคะสำหรับปีหน้า แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หาก dot plot นะคะ มีการปรับลดลงนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะ หรือว่า shift ลงนะคะ มากกว่าเดิมก็จะถือเป็น best case ที่จะทำให้ตลาดหุ้นในคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงในทางตรงกันข้ามค่ะ หาก dot plot มีการ shift ขึ้นนะคะ จากการลดอัตราดอกเบี้ย สอง ครั้งมาเป็น หนึ่ง ครั้งนะคะ ตลาดหุ้นก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงแรงนะคะ จึงนำมาสู่กลยุทธ์ที่เราแจ้งไปเมื่อวานนี้ว่านักลงทุนควรขายทำกำไรบางส่วนสำหรับการลงทุนที่แนะนำมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม เพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของประเด็นการประชุมในครั้งนี้ค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะประเมินว่า Key Indicator หลักที่จะทำให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ยได้ก็คือเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงไม่ใช่จากตัวเลขแรงงานนะคะ ในขณะที่มีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าดอกเบี้ยค่ะจะถูกปรับลดได้จากเศรษฐกิจถดถอยหรือตัว ตัวเลขแรงงานที่ชะลอตัวลงค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ Fed Fund Future นะคะ ก็ชี้ว่าแนวโน้มในการปรับลดดอกเบี้ยค่ะ จะเริ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคม โดยน้ำหนักยังอยู่ที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะลดลงจากความคาดหวังของตลาดก่อนหน้าที่เชื่อว่าดอกเบี้ยจะถูกปรับลดลงมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า basis point ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือประมาณ ห้า ครั้งนะคะ เริ่มต้นในเดือนมีนาคม ซึ่งเราประเมินว่าอาจจะเร็วเกินไปนะคะสำหรับการลดดอกเบี้ยนะคะ จากเงินเฟ้อที่เห็นการ ที่เชื่อว่าจะเห็นการชะลอตัวลงใกล้เป้าหมายของเฟดได้ในช่วงไตรมาสสอง โดยเฉพาะราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญที่ supply จะ over demand ในช่วงไตรมาสหนึ่ง ประกอบกับ จี ดี พี ค่ะ ที่จะเห็นการชะลอตัวลงตั้งแต่ไตรมาสสี่นี้ โดยจาก จี ดี พี Now Forecast นะคะของ Fed Atlanta นะคะ ที่มีการปรับลด จี ดี พี ลงจาก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่ ก็อาจจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจกำลังชะลอตัว ทำให้เราเชื่อว่าเงินเฟ้อชะลอตัวและเศรษฐกิจจะเป็น soft landing ก็จะเปิดโอกาสให้เฟดเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยได้ในไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จากอดีตค่ะที่ดอกเบี้ยจะถูกปรับลดลงมานะคะ ก็จะมาจากสองประเด็นหลักๆที่พบบ่อยๆ ก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก แล้วก็สภาพคล่องที่ตึงตัวขึ้น ซึ่งเราก็พบว่าเศรษฐกิจจีนแล้วก็ยุโรปค่ะเห็นการชะลอตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ประกอบกับการสำรวจในสหรัฐค่ะที่ชี้ว่าธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ภาพเศรษฐกิจบางแห่งกำลังเผชิญกับการตึงตัวของสินเชื่อนะคะทำให้เชื่อได้ว่าดอกเบี้ยจะถูกปรับลดในปีหน้า ซึ่งจากสถิติในการลดดอกเบี้ย ห้ารอบหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ถือว่ามี สาม รอบค่ะที่ลดดอกเบี้ยก่อนเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession และ สอง รอบค่ะลดดอกเบี้ยโดยไม่มีการเกิด recession นะคะ แต่เศรษฐกิจเป็นแบบ soft landing ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ วันนี้ยังมีตัวเลข พี พี ไอ นะคะ หรือเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตค่ะ ที่ทาง Bloomberg Consensus นะคะ ชี้ว่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ในอัตราที่ชะลอตัวลง โดย พี พี ไอ Final Demand ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ และหากไม่รวมพลังงานและอาหารนะคะ ก็จะเห็นการชะลอตัวลงมาที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าไม่รวมการค้าด้วยนะคะ ก็จะเห็นการชะลอตัวลงมาที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ก็เลยปิดทำการในปิดปรับตัวในแดนบวกนะคะนำโดยหุ้นกลุ่มเทคค่ะ ที่ดัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ให้ยังยืนเหนือ สี่พันหกร้อย จุดนะคะ แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ปรับตัวบวกที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องค่ะ ส่วนค่า วิกซ์ ค่ะ หรือค่าความผันผวนของตลาดนะคะ ก็ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปีที่ สิบสองจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเล็กน้อยในทิศทางเดียวกับ ten year bond yield นะคะ กลับมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองศูนย์ นะคะ ส่วน two year bond yield ซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยค่ะก็เป็นการเร่งขึ้นมาแตะที่ สี่จุดเจ็ดสามห้า นะคะ สะท้อนความ hawkish ที่อาจจะเกิดจากถ้อยแถลงของโพเวลในคืนนี้แล้วรวมถึง dot plot ด้วยนะคะ หลังจากที่ตัวเลข Core ซี พี ไอ ค่ะ ก็ถือว่ายังมีความหนึ่งค่อนข้างมากค่ะ ทองคำค่ะปรับตัวลดลงจากตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันก็ถือว่าลงแรงมากนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ลงมาอยู่ที่ หกสิบแปด เหรียญนะคะ Brent อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เหรียญนะคะ ก็ลดลงมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ ห้า เดือน หลังจากที่รัสเซียค่ะ มีการส่งออกน้ำมันเพิ่มขึ้น ทำให้ supply ก็ล้นตลาดนะตอนนี้นะคะ ก็อาจจะทำประกอบกับตัวของความเชื่อมั่นที่ OPEC Plus แล้วก็ Non OPEC ที่สัญญากันไว้ว่าจะลดกำลังการผลิตต่อเนื่อง อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตามที่แจ้งไปค่ะ ราคา Brent นะคะ นักวิเคราะห์เนี่ยเขาให้ฟลอร์ไว้ที่ระดับประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า เหรียญ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เหรียญนะคะ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรราคาน้ำมันค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ โดยรอตัวเลขการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันพฤหัสเช่นเดียวกับตัวของ บี โอ อี นะคะของทางอังกฤษนะคะ ที่เห็นเงินเฟ้อก็เริ่มชะลอตัวลงใกล้เป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทำให้ตลาดเชื่อว่า อี ซี บี ค่ะจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นะคะที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเบี้ยเงินฝาก แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้าเร็วขึ้น โดย consensus ของตลาดค่ะเชื่อว่าจะมีการปรับลดได้ในครึ่งแรกนะคะ ของปีหน้านะคะ ก็เร็วกว่าที่ประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ ในขณะเดียวกัน บี โอ อี ค่ะ ก็เชื่อว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสนี้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะส่วนมากก็ยืนในแดนบวกนะคะ เมื่อวานนี้โดยการประชุมโพลิบูโรของจีนค่ะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสนับสนุนต่อตลาดหุ้นจีนมากนักนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ให้คำมั่นว่าจะให้ความสำคัญกับนโยบายอุตสาหกรรมเป็นอันดับแรกสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้า แล้วก็เน้นย้ำถึงการใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อไปสู่การสร้างระบบอุตสาหกรรมใหม่นะคะ รวมถึงการพัฒนาตัวดิจิทัลแล้วก็ เอ ไอ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนในการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจมากกว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมีโอกาสเข้าสู่ภาวะเงินฝืดค่ะ นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลจีนก็ตั้งเป้าหมาย จี ดี พี ไว้ในปีหน้านะคะที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ก็ยกระดับความก้าวหน้าของทางเศรษฐกิจโดยนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าการตั้งเป้าหมาย จี ดี พี ระดับนี้นะคะ รัฐบาลจีนอาจจะต้องใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม แล้วก็การลด อาร์ อาร์ เพื่อชดเชยกับภาวะเงินฝืดณปัจจุบันด้วยค่ะ โดยถ้อยแถลงของรัฐบาลจีนนะคะ ที่เน้นการกระตุ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ย้ำถึงความจำเป็นด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะคะ อาจจะทำให้นักลงทุนผิดหวังนะคะ จากความคาดหวังที่คิดว่าโพลิบูโรครั้งนี้นะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ดัชนี China Dragon นะคะ Golden Dragon นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่ก่อนหน้าก็มีการปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ